ค่ะพบกับครูชุติมาพร ชาแนลนะคะ วันนี้มีเรื่องมาเม้ามอยนะคะ มาเม้ามอยเกี่ยวกับเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ดังเช่น เดี๋ยวครูชูขอพูดเรื่องนี้ก่อนละกันนะคะ เรื่องคาถาน้องนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อของแต่ละท่านนะคะ ของแต่ละบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ เรื่องมีอยู่ว่านะคะ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ ของจังหวัดขอนแก่นละค่ะ ท่านบอกว่านะคะ ขอให้ขายที่ได้ ขอให้ขายที่ได้ และท่านก็นึกถึงอุ๋งอิง อุ๋งอิงนะคะ ท่านเอามาจากไหน เอามาจากนะคะ เอฟ ซี ท่านหนึ่งที่อยู่จังหวัดสุพรรณบุรี และท่านก็บอกว่าขายที่ได้นะคะ คนที่อยู่สุพรรณบุรีนะคะ บอกว่าถ้าขายที่ได้จะให้น้อง จะให้เงินน้องนะคะ ก็เลยมามอบเงินให้น้อง หนึ่งแสน บาทนะคะ ในการขายที่ได้นะคะ ของ เอฟ ซี ท่านหนึ่งอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ แล้วก็ขายที่ได้จริงๆ โดยคาถาน้องก็มีอยู่ว่า โอมเพียง โอมเพียงนะคะ อุ้งอิง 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 ขอให้ขายที่ได้นะคะ เอฟ ซี ท่านนั้นที่อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ท่านก็ขายที่ได้ ก็เลยเอารางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะ มามอบให้กับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงที่น่ารักของเรานะคะ แล้วก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่ง อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ท่านบอกว่าท่านบอกขายที่มานานมากนะคะ แต่ก็ยังขายไม่ได้ และอยู่มาวันหนึ่งนะคะ ท่านก็ได้ไปดูนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ได้ชมคลิปต่างๆนะคะ แล้วก็ไปเจอนะคะ เกี่ยวกับการขายที่นะคะ ท่านก็เลยพูดว่าขอให้ขายที่ได้นะคะ โอมเพียง โอมเพียง อุ้งอิง อุ้งอิงนะคะ แล้วท่านก็จะมีรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้มาให้กับนะคะ อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงของเรานะคะ หลังจากที่ท่านพูดว่า อุ้งอิง อุ้งอิง อุ้งอิงนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ท่านนั้นก็ขายที่ได้นะคะ ขายที่ได้ ก็เลยนำเงินนะคะ นำเงินสินน้ำใจที่ท่านพูดไว้นะคะ มามอบให้กับอีหลาน้อยของเรานะคะ เอฟ ซี ท่านนี้น่ารักมากเลยนะคะ บอกว่าท่านขายที่ได้ แล้วก็นำรางวัลหรือนำเงินนะคะ มามอบให้กับอุ๋งอิงของเรานะคะ หลังเวทีเมื่อคืนนี้ นะคะ ที่บอกว่าคาถาอุ้งอิง อุ้งอิงเพชรบ้านแพงนะคะ ครูชูก็เหมือนกันล่ะค่ะ ครูชูก็อมเพียง อมเพียงนะคะ คาถาน้อง คาถาน้องนะคะ น่ารักมากนะคะ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็แล้วแต่วิจารณญาณนะคะ ของแต่ละท่านนะคะ แต่ก็ต้องรักน้องด้วยใจบริสุทธิ์ รักน้องด้วยใจนะคะ ยืนหนึ่งแม่นเขานะคะ ต้องยืนหนึ่งเลยนะคะ ดราม่าต่างๆไม่มีนะคะ จบดราม่าวันนี้มีแต่แสงตะเวนจ้านะคะ <laughs> ไม่มีดราม่านะคะ ช่องครูชุนี่ไม่มีดราม่าค่ะ มีแต่ความรักของ เอฟ ซี ที่มีมากมายเลยนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ เมื่อคืนนี้น้องไปทำการแสดงที่นะคะ จังหวัดขอนแก่น โอ้โห ผู้คนเลือนหมื่นเลยนะคะ มาชมหน้าเวทีนะคะ มาชมหน้าฮานนะคะ เอิ้นฮักนางเอกน้อยของเรานะคะ นางฟ้าหน้าฮ้านนะคะ และอีกหลายๆเพลงนะคะ ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ผู้คนเยอะมากนะคะ ผู้คนมากมายนะคะ จากนั้นน้องก็รับรางวัลอยู่ดีๆนะคะ เอาอีกแล้วนะคะ คนเมานะคะ ดึงแขนน้องอีกแล้วนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ เรามีบริการสาวสวยนะคะ บริการสาวสวยคู่หมอนอิงนะคะ ไวมากเลยนะคะ ไวมาก ได้ปกปักน้อง ได้ผลักมือคนเมาออกไปนะคะ แล้วก็ดึงน้องกลับมาได้ทันนะคะ โอ้โห สุริตเนี่ยสุดยอดน้องนะคะ ไม่โกรธนะคะ เดินยิ้มเลยนะคะ คุณหมออินก็ไวค่ะ ไม่โกรธค่ะ ยิ้มนะคะ ก็ไปรับรางวัลกันต่อค่ะ น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ก็คนเมาแล้วค่ะนะคะ จะให้ก็ไม่ให้ จะให้ก็ไม่ให้ ดึงอยู่นั่นแหละค่ะ เจอครูหมอนอิงเข้าไป <laughs> เรียบร้อยนะคะ น่ารักค่ะ ครูหมอนอิงสุดยอดนะคะ รักน้องนะคะ ปกป้องน้องได้ทันมากเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ผู้คนเยอะค่ะ ผู้คนมากมายนะคะ หน้าเวทีเลือนหมื่นได้นะคะ ผู้คนนะคะ มาชมการแสดงของน้องหน้าเวทีนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ก็หลั่งไหลกันเข้ามาเลยนะคะ ครูชูก็ยังชื่นชอบเลยนะคะ ถามว่าครูชุยืนหนึ่งค่ะ ครูชุนี่ยืนหนึ่งสำหรับน้องเลยนะคะ ก็ครูชุก็มามีเรื่องเม้าท์มอยนะคะ ของน้องๆให้ฟังนะคะ มาม่า ราม่า ราม่าไม่มีแล้วนะคะ ต่อไปนี้นะคะ ไม่มี ไม่มีแล้วนะคะ ไม่มีราม่า มีแต่มาม่า เมื่อคืนนี้ <laughs> เมื่อคืนนี้นะคะ น้องก็ไปรับประทานอาหารนะคะ ที่หน้าเซเว่นนะคะ ตามปกตินะคะ น่ารักค่ะ สองแม่ลูกนะคะ ก็รับประทานกันตามปกตินะคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็เลยบอกว่าจบดราม่าแล้วนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ จบดราม่าวันนี้มีแต่อะไรนะคะ แสงตะเวนจ้านะคะ ร้องมากเพราะ ไม่ได้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวโดน <laughs> น่ารักค่ะ ครูชูนี่ชอบนะคะ ยืนหนึ่งตลอดเลยนะคะ ยืนหนึ่งสำหรับน้องนะคะ ก็มาเป็นกำลังใจให้กับน้องนะคะ เขาเรียกว่าอุ้งอิงเพชรบ้านแพงนะคะ วันนี้ก็เหมือนกันนะคะ บอสโจก็ไปถ่ายนะคะ ไปถ่าย เอ็ม วี นะคะ เป็นพระเอก พระเอกน่ารักนะคะ โอ้โห เอฟ ซี ของบอสโจนะคะ มีแต่หลักอะไรใช่ไหมคะ หกสิบ อัพขึ้นไปทั้งนั้นเลยค่ะ มารอนะคะ หกสิบ อัพขึ้นไป หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เลยนะคะ รวบรวมกันแล้วนะคะ อายุนะคะ เกือบอะไรรู้ไหมคะ เกือบพันหนึ่งนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะ เอฟ ซี มีแต่พ่อพ่อแม่แม่ที่น่ารัก มาคอยต้อนรับ มาคอยชมบอสโจโยมนินและน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะคะ มาถ่าย เอ็ม วี นะคะ ก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักก็มารอชมกันนะคะ มีแต่ เอฟ ซี น้อยใหญ่ เอฟ ซี ตัวเล็ก เอฟ ซี ตัวใหญ่นะคะ พ่อพ่อแม่แม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ ก็มาชมกันเพียบเลยนะคะ ในการถ่ายทำ เอ็ม วี นะคะ ครูชูก็นั่งชมไปก็นั่งยิ้มไปนะคะ โอ้โหนะคะ บอกแล้วว่าช่วงนี้ยุคนี้ใครจะฮอตเท่ากับบอสโจยมนินทร์และน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะอ้าวครูชุลืมไปฝากผลงานด้วยนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ ของพี่แมนมณีวันนะคะ เขาเรียกว่านะคะ เขาเรียกว่าชื่อเพลงนะคะ คนเมาก็มีหัวใจนะคะ ฝากผลงานเพลงของพี่แมนมณีวันด้วยนะคะ รักสาวน้อย รักองค์กรของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ วันนี้ครูชูก็เม้ามอยเรื่องของน้องนะคะ มาเล่าให้ฟังนะคะ มีแต่เรื่องประทับใจประทับใจน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ มาเล่าสู่ให้กับเพื่อนๆได้รับฟังนะคะ คลิปนี้นะคะครูชูก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกับครูชุใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะ อย่างที่ครูชุบอกนะคะว่าคาถาน้องอุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงนะคะ อุ้งอิงเพชรบ้านแพงนะคะ วันนี้นะคะครูชุก็มาเม้ามอยเรื่องของน้องนะคะ ซุปตาอีหลาน้อยนะคะ ซุปตาอีหลาน้อยให้กับ เอฟ ซี ที่รักน้องนะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เดี๋ยวชมคลิปต่อไปในคลิปหน้าว่าครูชุจะมาเม้ามอยอะไรเรื่องของน้องอีกนะคะ เรื่องของน้องมีให้เรื่องให้เล่าทุกวันนะคะ เรื่องเล่าของน้องมีตลอดนะคะ คลิปนี้ครูชุก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูชุด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ